ก็สวัสดีนะครับ กับผมแอดเปิ้ล นะครับสวัสดีเพื่อนเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตาม ช่องเล่นแอดเปิ้ลนะครับก็ มันเขินๆอายไงไม่รู้นะครับเพราะว่าผม ปกติก็จะเห็นแต่มือนะครับมือผมอยู่ทาง ช่อง YouTube นะครับ พอมาเจอกล้องแล้วมันมันรู้สึกมันมันเหมือนอายมันพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับมันนึกคิดอะไรไม่ออกเลย นะครับ <laughs> ก็อาย ส่วนตัวผมนะครับที่มาชี้แจงตรงนี้บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ค่อยเห็นหวยแอดเปิลเลยนะครับจริงๆแล้ว นะครับหวย หวยของแอดเปิลเนี่ย นะครับ ผมลงทางช่อง YouTube แล้วก็ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะลงได้เลยนะครับ ผมโดน โดนโดนบล็อกอะนะครับทุกช่องทางเลย ครับผมก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ สำหรับงวดของประจำวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์เนี่ย ก็ ก่อนที่นะครับเรา จะเล่นหวยเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่าน นะครับมองในส่วนของเรื่องสถิติกันก่อนนะครับ เพราะว่า สถิติหวยเนี่ยสำคัญ นะครับอย่างเช่นของวันที่หนึ่งกุมภาเนาะ วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยนะครับซึ่งจะออกตรงกับวันพุธ นะครับ เราก็ต้องไปดูว่าวันพุธเนี่ยนะครับไปย้อนดูสถิติว่าวันพุธที่มันชอบมา ตัวเลขอะไรนะครับ เยอะที่สุดและก็บ่อยที่สุด ออกกี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ติดตามนะครับอาจารย์ที่คำนวณเก่งๆคนหนึ่ง นะครับถ้าเกิดเราติดตามเยอะเนี่ยมันจะสับสนในเรื่องของตัวเลขนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับตัวเลขของ Apple เนี่ย นะครับก็วิ่งล่าง นะครับคือล่างเนี่ย ให้ลดแต้ม นะครับ ผมให้ วิ่งล่างศูนย์ และสาม นะครับของงวดนี้ส่วนบนเนี่ย ผมเทไปเลขสี่ นะครับแล้วก็ อ่าเก้า เพราะว่าเก้ายังอยู่อยู่นะครับ อย่าลืมว่านะครับผมในงวดก่อนหน้านั้นออกอ่าหนึ่งเก้าหกเนาะ นะครับถัดมาพอหนึ่งเก้าหกแล้วก็มาเป็นห้าหนึ่งเก้า งวดนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุด นะครับก็คือหนึ่งสี่เก้า นะครับหนึ่งสี่เก้า อ่าสามศูนย์เก้าหรือว่าศูนย์สามเก้าอะไรประมาณนี้แหละ ยังไงก็ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมไม่สามารถลงทาง TikTok ได้ ก็